กลับมาชมหมอความมหาชนกันต่อนะครับในเบรกนี้เรามีผู้เสียหายที่เขาอยากจะขอความเป็นธรรมอยากจะขอความช่วยเหลือนะครับเขามีการแจ้งมาว่าเขาเนี่ยไปโดนโกงเรื่องของการคนเอาที่ดินมาหลอกขายเขานะครับโดยบอกว่าเป็นใบภบทห้าแล้วก็ขายให้ในราคาไร่ละ ห้าพัน บาทปรากฏขายไปทั้งหมดสี่ไร่สามงานซื้อขายไปที่เรียบร้อยรวมเป็นเงิน สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาททีนี้มารู้ที่หลังเนี่ยมันไม่มีโฉนดจริงๆนะครับคุณโกศลวัฒน์
ครับ
ปรากฏไปแจ้งความครับตำรวจบอกหลักฐานไม่เพียงพอไปหาหลักฐานมาใหม่อันนี้เขาเดือดร้อนจริงๆแล้วอยากจะรู้ว่าเขาจะได้เงินคืนได้อย่างไรบ้างนะครับต้อนรับนะครับผู้เสียหายของเราอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีคุณทองประกายคืนดีครับผู้เสียหายสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณทองประกายคนที่เอามาขายเนี่ยคือเขาหลอกเลยใช่ไหมฮะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินตรงนั้นแล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยเสียภาษีบำรุงท้องที่จริงๆคุณเลยตัดสินใจจะซื้อเพราะตรงนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเขาเสียภาษีที่ดินทุกปี
อืมแล้วก็อ้างว่าตรงนั้นเป็นของเขาคุณก็เลยเชื่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาบอกว่าที่ดินตรงนั้นเป็นของเขา เขาบอกว่าเป็นที่ เป็นที่มรดกของเขาอะค่ะ
อืมแล้วคุณไม่รู้มาก่อนใช่ไหมครับว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีเจ้าของกรรมสิทธิ์ฮะ
ค่ะ ไม่รู้ค่ะว่ามันไม่มีแบบเขามาหลอกเราว่า เออ ที่ดินตรงนี้เป็นของเขาเขาเสียภาษีมาตลอดทุกปี
อืม อืม
แล้วทีนี้เขาจะขายเขาจะแบ่งขายใช่ไหมคะ
อืม
ที่ดินภบทห้าของเขาเขาบอกว่ามีอยู่สี่สิบกว่าไร่เขาบอกว่าเขาจะแบ่งขายเราก็เลยซื้อ
อืม
แล้วทีนี้เราก็ไปขึ้นไปไปหาที่อบตเขาก็บอกว่าใช่นายคนนี้มีที่ดินสี่สิบแปดไร่จริง
อืม อืม
อ่าเราก็เลยจะซื้อเขาก็แบบบอกว่าเขาจะแบ่งแบ่งที่อบตให้อ่ะสี่ไร่สามงานเราก็ไปแบ่ง แล้วทีนี้มันมีเจ้าของตัวจริงโผล่ขึ้นมาค่ะ
อืม
ค่ะ เจ้าของตัวจริงก็เขาก็บอกว่าเขามีกรรมสิทธิ์ มีใบสปกเป็นชื่อของเขา
อ้าว
ค่ะ แล้วทีนี้
ก็เลย อ่าต่อครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยไปหาหนูก็เลยไปหาคนที่เอามาขายให้หนูอะค่ะ ค่ะ หนูก็เลยบอกว่า เออ ถ้าดินตรงนั้นเป็นของคนอื่น แล้วหนูขอที่ดินที่เป็นของเขาจริง ๆ เป็นชื่อของเขาอ่ะให้หนูได้ไหมสี่ไร่สามงาน
อืม อืม
เพราะว่าเงินเขาก็เอาไปแล้ว
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ให้
อืม
อ้าว หนูบอกว่าถ้าไม่ให้หนูขอเงินคืนได้ไหม เขาก็บอกว่าเขาไม่มีเขาใช้หมดแล้ว
อืม อืม
ค่ะ แล้วทางเราก็แบบไม่รู้จะไปหาใคร เราเราไปหากำนันก่อน ไปหากำนันเพื่อให้มาไกล่เกลี่ยให้เราหน่อย
ครับ
พอกำนันมาเขาก็บอกว่า ดินเขาไม่ให้เขายืนยันยังไงเขาก็ไม่ให้
อืม
ถ้าจะเอาก็เอาดินตัวนั้นจะเอาได้ยังไงคะเพราะว่าดินตัวนั้นมันมันมีเจ้าของชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม อืมครับ
อ่าเขาถือกรรมสิทธิ์ชัดเจนอยู่แล้วเราจะเข้าไปได้ยังไงแต่ที่ดินของเขาน่ะมีจริงๆแต่เขาก็ไม่ให้อะค่ะ
อืม อ๋อเขามีจริงแต่เขาไม่ให้ทีนี้ไปแจ้งความเป็นยังไงบ้างครับ
ไปแจ้งความคือตำรวจก็บอกว่าให้ไปหาหลักฐานมาเพิ่มค่ะถ้าแจ้งความหลักฐานแค่นี้ก็
อืม
คนคนที่ทำผิดคนที่โกงเราเขาก็ดิ้นหลุดเหมือนเดิมอะค่ะ
แล้วหลักฐานที่ให้ตำรวจไปมีอะไรบ้างครับเบื้องต้นที่บอกว่ายังไม่เพียงพอให้ไปหาใหม่มีอะไรยื่นไปให้เขาบ้างครับ
คือคือหนูถือไปจะมีใบซื้อขายอะค่ะ
ครับ
ใบซื้อขายแล้วก็มี ภาพถ่ายมีเอกสารรับรองจากผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
จากกำนัน
อืม
แล้วก็มี แชทที่คุยกันสลิปการโอนเงินอะไรมีให้หมดเลยค่ะ
ไอ้แชทที่ประโยคที่เขาบอกว่าเขาเขาเดือดร้อนเขาขอเงินเราไปแล้วเขาไม่มีให้เนี่ยยังแคปมีอยู่ไหมฮะหรือว่าเป็นการคุยกัน
มีค่ะยังแคปไว้อยู่เขาบอกว่าเออ
คือมีหลักฐานตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเขา
อ่า
ลูกสาวเขาเป็นคนส่งมาเขาบอกว่าเออจะพ่อจะขายดินช่วยซื้อหน่อยเดือดร้อนจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเอางี้ครับคุณโกศลวัฒน์จะช่วยเหลือยังไงดีครับ
ครับ อันดับแรกนะครับ ต้องเข้าใจนิดนึง เราไปซื้อที่ดินเนี่ย เอกสารที่เขาให้เราดูเนี่ยคือใบเสียภาษี ภบทห้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ทีนี้ต้องให้ทำความเข้าใจนะครับกับท่านผู้ชมด้วยว่าไอ้ใบเสียภาษีภบทห้าเนี่ยมันไม่ใช่เอกสารที่จะแสดงกรรมสิทธิ์นะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอกสารที่จะแสดงกรรมสิทธิ์ว่าเป็นเจ้าของที่ดินจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นโฉนดที่ดิน นะครับ มันเอกสารแค่ใบเสียภาษีบำรุงท้องที่เนี่ย ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน เพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมดูไว้ด้วยนะครับ ว่าต่อไปนี้ถ้าจะต้องซื้อที่ดินลักษณะอย่างนี้ ถ้าไม่มีโฉนดที่ดินนะครับ หรือเอกสารสิทธิ์ที่น่าเชื่อถือแค่ใบเสียภาษีบำรุงท้องที่เนี่ยอย่าจ่ายเงินนะครับ พวกนี้มีการครอบครองอยู่เท่านั้น และการครอบครองจะถูกต้องด้วยกฎหมายหรือไม่ไม่ยังไม่เป็นที่ยุตินะครับ ท่านอาจจะต้องเสียเงินฟรีได้ กรณีอย่างนี้เมื่อไปแจ้งความแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจยังให้ความเห็นอย่างนี้นะครับ
อืม
ผมแนะนำว่า เข้าไปที่สำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือประชาชนตามกฎหมายที่ในจังหวัดอุบลนะครับ บ้านอยู่อุบลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ไปขอคำแนะนำจากอัยการนะครับ เขาจะได้หามาตรการในการหาทางช่วยเหลือเพื่อติดตามเงินคืนให้กับคุณนะครับ
ค่ะ
ส่วนจะเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงหรือไม่อย่างไร จะต้องไปดำเนินการแจ้งความกับพนักงานสอบสวนแล้วก็สอบสวน เพื่อพิจารณาว่าคุณถูกหลอกให้ซื้อหรือไม่ตามพยานหลักฐาน
อืม
เพราะฉะนั้นในชั้นต้นเข้าไปหาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์นะครับ เขาจะให้คำแนะนำทางอาญาว่าจะเป็นอาญาไหมจะต้องแจ้งความอย่างไรหนึ่งนะครับ ในทางแพ่งเขาจะช่วยดูว่าจะหาทางเอาเงินคืนให้คุณอย่างไร หรือเขาจะเรียกคู่กรณีคุณเนี่ยมาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่อุบลมาไกล่เกลี่ยครับ ถ้าไกล่เกลี่ยได้ก็คืนเงินกันมา ถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้จะต้องใช้สิทธิ์ฟ้องคดีอย่างไร
อืม
นะครับขอความช่วยเหลือเลยนะครับอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิที่อุบลเขาจะช่วยดูแลดำเนินการให้นะครับอย่าลืมเข้าไปนะครับ
ครับคุณโกศลวัฒน์นิดนึงครับอ่าอันนี้คุณทอประกายบอกว่าเขาได้มีการแคปเรื่องของประโยคที่
ค่ะ
คนที่โกงเนี่ยเขาบอกเขาเราสารภาพแล้วเนี่ยอันนี้หลักฐานเนี่ยพอใช้ได้ไหมฮะ
ใช้ใช้เงินไปหมดแล้วไม่มีเงินคืนใช่ไหมครับที่เมื่อกี้พูดเอาหลักฐานที่ที่พูดทั้งหมดเนี่ยครับเข้าไปให้พนักงานอัยการเขาดูด้วยนะครับ
อ่าประโยคนี้ ฮะ
อัยการหน่วยนี้เนี่ยเขาจะเป็นหน่วยที่ช่วยเหลืออย่างเดียวนะครับ ที่จะช่วยดูให้ว่าทางอาญาคุณควรจะแจ้งความอย่างไรนะครับส่วนทางแพ่งจะติดตามไก่เกลี่ยเอาเงินเราคืนนะไก่เกลี่ยกันที่อัยการคืนได้ไหมคืนได้ไม่ต้องเป็นคดีคืนไม่ได้ถ้าจะต้องฟ้องเขาจะดูแลทนายอาสาถ้าเกิดเราฐานะไม่ดีนะครับเขาจะช่วยหาทนายอาสาช่วยดูแลต่อให้เราด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับคุณทอประกายยังไงไปที่อัยการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้
ค่ะ
ครับ
คำปรึกษาเรื่องทางคดีนะครับยังไงเอาใจช่วยนะครับคุณทอประกายครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งรายการที่เรานำเสนอกันไปนะครับเพื่อจะให้ประชาชนได้รับรู้แล้วก็เป็นการช่วยเหลือคุณทอประกายด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณทอประกายครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับคุณโกศลวัฒน์ว่าเวลาจะไปซื้อที่ดินเนี่ยต้องเห็นโฉนดแล้วต้องเช็คดีๆแล้วตรวจดีๆด้วย
ครับ ตรวจดูครับว่าเขาเอาอะไรมาขายเรา
ฮะ
อันนี้ในข้อข้อเท็จจริงก็ได้มาบอกเรานะครับว่าเขาเอาภบทมีแค่ใบเสียภาษีบำรุงท้องที่มานะครับแล้วเราก็ไปซื้อแล้วเพราะฉะนั้นต้องดูครับไอ้ใบนี้ไม่ได้แสดงว่าเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดิน
อืม ครับ
นะครับ
วันนี้รายการหมอความมหาชนก็หมดเวลาลงแล้วท่านผู้ชมครับสามารถติดตามได้ใหม่วันเสาร์นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง หากใครมีเรื่องอยากจะร้องทุกข์หรือว่าอยากจะปรึกษาทางคดีนะครับสามารถ inbox มาได้เลยนะครับที่แฟนเพจหมอความมหาชนและติดตามรายการย้อนหลังได้ที่หมอความมหาชนทั้ง Facebook และก็ YouTube ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้ดำเนินรายการร่วมกับผมนะครับคุณโกศวัฒน์อินทุจันทร์ยงรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดขอบพระคุณครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ